สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึง คลิปของน้องนกสกอตไลท์ที่เป็นคลิป เฉพาะอันนี้เป็นเฉพาะสมาชิกนะครับ เป็น สมาชิกที่สมัคร member ให้น้องนกนะครับ ที่ได้ดูก่อนใครเพื่อนนะครับ ถ้าใครอยากดูคลิปก่อนใครเพื่อนก็ไปสมัคร member ให้น้องนกได้นะครับ นี่ก็ น้องนกลงคลิปมาผมดูแล้วผมก็ตกใจเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นพอดีลูกชายน้องนกกับน้องนกกำลังนั่งสมาธิอยู่ แล้วก็ไม่รู้เหตุการณ์อะไรเกิดผมเห็นผมก็ตกใจงงเอ้าเฮ้ยเอ้าลูกลูกชายน้องนกเป็นอะไรทำไมเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยก็งงเหมือนกันเห็นทีที่เราก็ตกใจไงเพราะว่า ดูดูกำลังเพลินๆครับเห็นแล้วตกใจเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมขึ้นภาพไว้นะครับดูดูเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยประมาณนี้อีกสักแป๊บหนึ่งก็ดูไปเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะเห็นนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกชายของน้องนกสกอตไลท์ไปติดตามดูได้นะครับเดี๋ยวก็จะปล่อยเป็นสาธารณะให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เป็นสิทธิพิเศษที่ได้ดูก่อนใครเพื่อนนะครับคลิปนี้เอามาให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่างนะครับว่าอยากให้เพื่อนๆได้ดูได้เห็นเหมือนผมว่า เกิดอะไรขึ้นลองลองช่วยดูนะครับช่วยดู ถ้าเปิดตัวแล้วลองช่วยดูว่าน้องลูกลูกชายของน้องพวกเนี้ยเป็นอะไรนะครับไปดูได้นะครับในคลิปคลิปนี้นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ